ผมไม่เคยเห็นคุณเป็นตัวแทนของใคร ที่คุณบอกให้ผมไปทบทวนตัวเอง ผมว่าผมไม่ต้องทำหรอก ผมรู้ตัวเองดีว่าผมรักคุณ รักที่คุณเป็นคุณ ไม่ได้ใช้คุณมาเพื่อชดเชยเรื่องของตาล แต่ถ้าจะมีเรื่องที่ผมต้องชดเชย ก็มีนะ ผมดูแลตาลได้ไม่ดีพอ แต่ตอนนี้ผมอยากอยู่กับคุณ ผมอยากดูแลคุณ
แต่ฉันกำลังจะตาย เราไม่มีอนาคตได้อยู่ด้วยกันหรอก เวลาที่เหลือ คุณจะดูแลฉันเพื่ออะไร เพื่อดูฉันตายเหรอ
แต่คุณก็ยังไม่ตายนี่ ให้ผมได้อยู่กับคุณเถอะนะ
ฉันกำลังจะตาย แล้วฉันก็ไม่อยากให้ใครมาทนทุกข์ทรมานกับฉัน ต่อไป สภาพของฉันก็จะแย่กว่านี้อีก แค่นี้คุณกับเพื่อนก็ยังเห็นว่าฉันเป็นคนป่วยทำอะไรไม่ได้ ก็เลยไปทำอะไรกันลับหลังกันน่ะ ใช่ไหมล่ะ คุณไม่ได้รักฉันหรอก คุณแค่สงสารฉัน แต่ยังไงก็ ขอบคุณนะ
รักจะตาย My Miracle ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่อง MONO29